มันก็สิเป็นพุ่งอีกเทื่อนึงนี่เป็นพุ่งแนวนี้เนาะ เข้ามาจากง่าก็มาพ้อพุง พุงแล้วก็ออกมาจากพุงมากินจังไดมากินเหยื่อเนาะเพราะว่ามดแดง ถ้ามดแดงเอาใส่จังไดก็เอาใส่ข้างๆพุงหั่นแหละเอาใส่อ้อมๆพุงหั่นแหละเนาะ เอาใส่อ้อม
คืออยู่พื้นน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ปลามันก็ลอยมามันก็มาลอยมาเล่นมันก็เล่นอ้อมเล่นอ้อม มันหอมมดแดงได้บัดนี้อดใจบ่ไหวเข้าไปอยู่อะดิพี่น้อง <laughs> แน่นี่แหละแต่ว่า หลาย100%เนาะเอาไปเฮ็ดแน่นี่พี่น้องเอ้ย
แม่
ผู้ใดอันนี้ก็ลองไปใส่ไปหยังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสบายดีทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน วันนี้มาดอนกะ มาใส่ตุ่มคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมา สาธิตให้เบิ่งวิธีการใส่เนาะพี่น้องนะคะ วิธีการเอาเหยื่อ พอมีคนขอมาหลายว่าใส่เหยื่อบอก วิธีการใส่เหยื่อน่ะกับวิธีการใส่เนี่ยเนาะเดี๋ยวก็สิมาบอก มาชมกันเลยพี่น้องเดี๋ยวสิมาบอกในคลิปนี้เดี๋ยวสิมาอธิบายให้ละเอียดเนาะในคลิปนี้เนาะ ตอนนี้มาดอนมา หาเหยื่อพี่น้องเอามดแดงว่าเอาหลายซำใดเอาหน่อยซำใดเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ เดี๋ยวเราสิเอาเหยื่อก่อน นี่พี่น้องเอาเหยื่อนี่ลำบาก มันโคตรเจ็บ เฮ้ย มันขั้นสมแต่ละมือบ่ให้เว้า <laughs>
กลัวขันสมปลายปะ
เออ ใช่หน่อยเอาห้างนี้กัน เหียมาได้ โอ้ เออ
ง่าย
ตามสิได้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้บ่ได้มันต้องเอาหมดแดงให้ได้ หาหมดใหม่ ของไทยพี่น้องเอ้ย ห้างใหญ่ห้างใหญ่ตัวนี้ ให้เติบ อู้ไข่ไหม อืม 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 ผมว่าเรื่องครบเจ็บพี่น้องเอ้ย เพิ่มครบเจ็บจุดยอดกู มันขันสม ห้างใหญ่พี่น้องห้างใหญ่ตัวนี้ ตัดเอา โอ้ตัดตัดตัดโอ้ ปาด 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 ยังให้ ใหญ่แต่หักมัน เออ อืม ໃບມັນຫຼາຍໆ ດຽວເລືອກໃບມັນອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ມັນນອກນ້ຳກ່ອນ ຈັ່ງເລືອກໃບມັນອອກ. ຂອງແທ້. ມີແຕ່ໃບໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ເອົາຮັງໃຫຍ່ພຸ້ນເນາະ ນີ້ຮັງໜຶ່ງ ນີ້ຮັງໜຶ່ງ ດຽວເຮົາຊິເອົາຮັງຢູ່ລຸ່ມນີ້ກ່ອນເນາະ. ໂອ້ຍ ໂອ້ ໂອ້ ມັນບໍ່ມີໃນຮັງນີ້ ໜ້ອຍໆເນາະ ບໍ່ມີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວດອນວ່າຊິເພາະເນາະ ທີແລກນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຫຍື່ອກະຕ້ອງໄດ້ຊ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ພີ້ ດີພຸ້ນ ໂອ້ ນີ້ສອງຫຼັງ ວ່າຊິໃສ່ສອງຫຼັງ ທີແລກວ່າຊິໃສ່ສາມຫຼັງ ທີ່ຈິງແບ່ງໃສ່ສາມຫຼັງກໍໄດ້ເນາະ ຫາກເຫຍື່ອມັນກໍຢາກໜ້ອຍຫັ້ນແຫຼະ ຄັນໃສ່ສາມຫຼັງ ຄັນໃສ່ສອງຫຼັງນີ້ຖືວ່າໂອເຄ ສ່ຳນີ້ຖືວ່າສົມບູນ ແຕ່ໃສ່ສາມຫຼັງນີ້ຢາກໜ້ອຍ ບາງທີກໍຊິໃສ່ສອງຫຼັງ ບາງທີກໍຊິໃສ່ສາມຫຼັງພີ່ນ້ອງ. ພໍແລ້ວນະ ສ່ຳນີ້ ເຈັບຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈັບເບິດ ມັນຂັນສົ້ມໃນຄໍໃນຫຍັງເຮົານີ້ ມັນສີແດງເບິດໃນມືນີ້ ຖ້າເຮົາຫາຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ ເຮົາຈຸ່ມມັນສົ້ມໃນມືນີ້ ອອກຮ້ອນບູໆແລ້ວ ແຖວເລັບມືແຖວຫຍັງນີ້ ແຖວຄໍເຮົານີ້ ຄັນເຮົາຫາຄູ່ມື້ມັນກໍຊິກັດ ມັນກໍຊິເປັນໂພງຂຶ້ນເນາະ ແຕ່ວ່າເຫິງໄປມັນກໍຊິແສບເບິດແລ້ວແຖວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາເນາະ ດຽວໄປພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະ ເຮົາຊິມາເອົາໃບແກ່ໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາໃສ່ ເພາະວ່າເຮົາຊິໃສ່ສາມຫຼັງເນາະມື້ນີ້ ທີແລກວ່າຊິໃສ່ສອງ ກໍເລີຍທາງມາເລີຍເອົາມົດແດງເພີ່ມ ມັນໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ ກໍເລີຍຊິໃສ່ສາມ ໝໍ້ນີ້ຫຼັງໃຫຍ່ສອງຫຼັງ ໝໍ້ນີ້ຫຼັງນ້ອຍ. ດຽວເຮົາ ກ່ອນອື່ນເຮົາເອົາໃບແກ່ໂອບເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າພາງຕາມັນນະ ບໍ່ໃຫ້ມັນເຫັນຕຸ່ມ ໂອບມັນ ໂອບເບິດພີ່ນ້ອງນະ ໂອບໄປ. ອັນນີ້ເຮົາເອົາຢາງເນາະມາຮັດ ມັນຈັ່ງງ່າຍພີ່ນ້ອງ ເອົາຢາງນີ້ ປູກໄວ້ກ່ອນມັນນະ ຈັ່ງແປງມັນ ຈັ່ງ แปลงมัน
โดยกินก่อน
เก็บตาม
โดย
โอ้ไปจนทั่วเลยพี่น้อง
โดยมันยังร้อนอยู่ลูกแป๊บนึงถ้ามันเย็นก่อน มันยังร้อนอยู่เด้อจักหน่อยไปปอกให้เด้อ
ตอนนี้แล้วหลังหนึ่งเนาะพี่น้องนี่ก็จะเป็นแน่นเนาะ เราต้องเจียนให้ว่าให้มันจบมันงามแน่นะ ทางผืนมันก็สิเราเจียนออกจนว่ามันต่อมา แล้วก็ อันนี้นี่ สิปลาจงทางมันเข้าประมาณนี้พี่น้องเราก็ตัดเจียนออกเนาะให้ทางมันเข้า
มันบ่ลูกกินแล้วแม่สิเอา
นี่เป็นหยานี่สิรีวิวตุ่มให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ฮะมันนี่ มีคนว่านั่นถ้ามันเขา น้อยผลก็บ่น้อยปานใดนั่นนี่ ก็ถือว่าส่ำนี้เนาะส่ำจุ่มเนาะ ข้างในมันก็สิเป็นพุ่งอีกเทื่อหนึ่งนี่เป็นพุ่งแนวนี้เนาะ เข้ามาจากง่าก็มาพ้อพุ่ง พุ่งแล้วก็ออกมาจากพุ่งมากินจังไดมากินเหยื่อเนาะเพราะว่ามดแดง ถ้ามดแดงเอาใส่จังไดก็เอาใส่ข้างๆพุ่งหั่นแหละเอาใส่อ้อมๆพุ่งหั่นแหละเนาะ เอาใส่อ้อมหั่นแหละเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวว่าดอนที่ อันนี้โอบใบแก่ให้มันเบิดก่อนเนาะ จังสิไปสาธิตวิธีการใส่ว่าใส่จังไดแหน่ เอาแล้วว่าได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าดอนสิไปสาธิตวิธีการใส่ แบบอยู่โคกก่อนเนาะเพราะว่าอยู่น้ำหันมันสิบ่เห็นหั้นนะเฮาอธิบายไปก็สิบ่เห็นภาพว่าซั่นซะ เดี๋ยวสิมาอธิบายอยู่นี่ อยู่บ่อนขี้ดินทรายนี่ จังสิสำบาย ย้อนแสงบ่จ๊ะบ่ย้อนเอาไว้ถือกล้องให้หน่อย นี่พี่น้อง
เห็นลูกสาวจะจับยาอาบน้ำอยู่
มันถ้าลงหัวแล้วมันสิเป็นตะลิ่งเนี่ยหรือว่าเป็นสั้นแนวนี้เนาะมันสิบ่เนินแนวนี้ได้พี่น้อง เราก็ต้องเหยียบเนาะไป
เป็นเฮลเป็นอันไป
เหยียบลงแนวนี้พี่น้องเหยียบลงเนี่ย
แบบว่าอยู่พื้นน้ำมันเนาะเหยียบแบบว่าให้ดินมันเพียงแบบว่า
เหยียบแนวนี้พี่น้อง
พอตั้งตุ่มได้
นี่ เหยียบแนวนี้เนาะ แต่ว่าให้ดินแก่นๆนะเหยียบจนให้ดินแก่นๆนะดินดมบ่ได้เนาะ แต่ดินดมบ่ได้เด้อ เพราะมันสิบั่นเนาะ
อันนี้คือสาธิตอยู่เทิงโคกเนาะ
สาธิตอยู่เทิงโคกนี่
เพราะว่าอยู่พื้นน้ำหันเฮ็ดให้มันเป็นแนวนี้เนาะ
มันเป็นแนวนี้ เป็นเพียงๆแนวนี้พี่น้อง นี่ ด้านใหญ่ถ้ายังดี
เหยียบอันนั้นดินอยู่พื้นน้ำให้มันเพียง
เนี่ยนี่เอาลงมาแกะ
ๆ
แล้วก็ตั้งตุ้มเลยนี่
สมมุติว่าได้เอาละก็เอาตุ่มวางลงเนาะ
นี่ วางเนี่ยนี่พี่น้อง แล้วก็ เอาไม้เนาะมาเสียบไม้สามอันเสียบข้างนี้แล้วก็เสียบข้างนี้แล้วก็เสียบข้างนี้
เพื่อบ่ให้ตุ่มมันเคลื่อน
ก็มาทุ้มไว้เพื่อบ่ให้ตุ้มมันเคลื่อนเพื่อบ่ให้น้ำพัดไปเนาะเพื่อบ่ให้มันฟูนั่นแหละ
แม่น เออ
แล้วก็ ซุ่มใดมันบ่แกบแถวนี้เนาะแถวนี้เอามาใกล้ๆแถวปากแถวหยังเขาก็เอาขี้ดินตมมันเหนียวดินเหนียวนะเขาก็เห็นแนวนี้ ให้มันแจบๆพี่น้องให้มันแจบๆไว้
จะ ค่อนข้างที่จะละเอียดแน่เนาะ
นี่ แล้วก็ให้มันพอดีกันนี่เลยเนาะ นี่ให้มันเป็นแปลนแน่นี่ แล้วเห็นมันแปลนนี่ นี่ แบบนี้แหละพี่น้อง ประมาณนี้แหละ
อันนี้คืออยู่พื้นน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ปลามันก็ลอยมามันก็มาลอยมาเด่นมันก็เด่นออกเด่นออก มันหอมหมดแดงได้บัดนี้อดใจบ่ไหวเข้าไปบัดนี้พี่น้อง
<laughs>
แน่นี่แหละแต่ว่า ไหล100%เนาะเอาไปเฮ็ดแน่นี่พี่น้องเอ้ย
แม่
ผู้ใดอันนี้ก็ลองไปใส่ไปยังเมืองเด้อพี่น้องเด้อ
เอออันนี้
เดี๋ยว เฮาสิเอาไปใส่เด้อพี่น้องไปพ้อกันอยู่บนใส่พุ่นน่ะอยู่น้ำอยู่ห้วยเนาะ ไป
สาธิตอยู่เทิงโคกให้เบิ่งเนาะ ว่าพื้นน้ำต้องเป็นแนวนี้
ก็สิประมาณนี้แหละ พี่น้อง กำลังไปใส่เนาะ ผู้ หาไปผู้ พี่จ้ะ ของบอลอน3ของสมัคร2คือเก่าเนาะหาลังมื้อนี้ รวมกัน2คน คือฟ้าคือฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ เห็นบ่ มานพี่น้อง อันมานคือมื้อนั้นเนาะ มื้อนั้น เกือบเลยคุผู้ละคู่ <coughs> อันนี้มาน แต่ไปพอกันอยู่บนใส่พี่น้อง
อยู่ดอกหมด
ป้าเท่าพี่น้อง น้ำขึ้นขนาดปานนี้พี่ได้ ความน้ำขึ้นเพราะน้ำเชมันขึ้นเนาะ โอ้ ขึ้นไล่ดีโห ฮะ ไล่
ตัดเอาเด้อ
สูงไม่แห้งนะ สูงนี่มันนี่ก็ได้ โอ้พี่น้องขึ้น เครื่องหัวแล้ว กำลังหาเลือกบนใส่เนาะพี่น้อง น้ำขึ้นไล่ดิ พอน้ำเชมันมาฝนตกมาจากมือเลยไล่มือมาเลียนมา ฝนตกลิ้นลาย ให้น้ำขึ้น มึงดีแต่กี่ มันจะเห็นเหอะนี่นะ จนครึ่งแล้วบางที นี่ตะดิ่งเนาะ อันก็เป็นสวนอ้อยหน้าวัดดอน ຕອນນີ້ກໍບ່າວດອນໄດ້ບ່ອນໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕໍ່ມາເພິ່ນໃສ່ຢູ່ບ່ອນພຸ້ນເນາະ ແຍກກັນໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ຕົວບ່າວດອນສາມຫຼັງ ຫຼັງແລກບ່າວດອນຊິໃສ່ຢູ່ບ່ອນນີ້ເນາະ ກໍຢຽບລານຄືແບບສາທິດໄປຢູ່ເທິງໂຄກຫັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ປະມານນັ້ນ. ນີ້ບ່າວດອນກຳລັງຢຽບ ຢຽບມັນພຽງໆ ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງເອົາຕຸ່ມລົງໃສ່ເນາະ ແລ້ວກໍແປງໃຫ້ມັນລຽບໆ ມັນລະອຽດ ຈັ່ງໄປໄດ້. ດຽວຢຽບກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ຢຽບລານແລ້ວກໍໃສ່ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ເຫຍື່ອເລີຍເນາະ. ເຫຍື່ອບໍ່ໄດ້ໃສ່ມາແຕ່ເຮືອນເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານມັນຄືນພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເຮົາໃສ່ມາແຕ່ເຮືອນ ມັນຊິມີໂຕຄືນເນາະ ມັນຊິໄຕ່ອອກ ໄຕ່ອອກບໍ່ວ່າດອກ ໄຕ່ອອກມາຄົບເຮົານີ້ແຫຼະ. ຫອມ ມີກິ່ນເນົ່າມົດແດງເກົ່ານະເວີຍ ມັນບໍ່ແດດນະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕາກແດດໄວ້. ໃສ່ແລ້ວກໍເອົາລົງໃສ່ເລີຍເນາະ. ປິ່ນໜາມັນອອກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ປິ່ນປາກມັນອອກເດີ. ໃສ່ເລີຍ. ແລ້ວກໍເອົາຫຼັກມາສຽບໄວ້ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນອັນ ບໍ່ໃຫ້ມັນຕີງ. ສຽບຫຼັກແລ້ວກໍແປງ ມົດແປງມັນແບບໃນໂຄກນະພີ່ນ້ອງ ແບບຈິກມັນບ່ອນໃດມັນອັນນີ້. ຄືພາບຄືນີ້ ຄືບ່າວດອນສາທິດໄປຢູ່ເທິງເຮືອນ ຝົນກໍຕົກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົກໝົດມື້ ຝົນກໍ ໂອ້ຍ. ນີ້ ເຊືອກມັດໄວ້ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນຕີງ ບໍ່ໃຫ້ມັນຟູ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຫຼັງແລກເນາະ ນີ້ ຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ ປີກາຍທີ່ບ່າວດອນໄດ້ແບບ ໂອ້ ເກືອບເຄິ່ງຕຸ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງດຽວນີ້ ເບິ່ງປີກາຍນີ້ເນາະ ກໍເລີຍລອງຖ້າເບິ່ງມື້ອື່ນພີ່ນ້ອງວ່າຊິໝານຢູ່ບໍ່ເນາະ. ດຽວໄປໃສ່ອີກເຫຼືອສອງຫຼັງເນາະ. ຝົນກໍຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄ່ຳແລ້ວ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່ຳແລ້ວ.
<laughs> ກຳລັງຢຽບຫຼັງທີສອງເນາະ ໝຸນມາປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳພຽງເອິກ ຝົນກໍຕົກ ຄັກບາດນີ້ ຍັງອີກສອງຫຼັງ ຕອກປຸ້ງປຸ້ງປຸ້ງ ມັນປະມານ 6 ໂມງນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນມືດຝົນຫັ້ນນະ ຝົນພາຍຸເຂົ້າບໍ່ມື້ນີ້ ຈະວ່າພາຍຸອີ່ຫຍັງ ດຽວຢຽບລ້ານກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຊິໃສ່ເລີຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງນະພີ່ນ້ອງ ມັນ ເພາະມັນຄ່ຳແລ້ວ ດຽວພຸ້ນແຫຼະ ຖ້າໃສ່ແລ້ວພຸ້ນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ພໍ້ກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງທີສາມ ໜາວ ເກືອບນ້ຳຖ້ວມປອດ ແຊ່ນ້ຳຢູ່ປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ <laughs> ເພື່ອຊິໄດ້ອາບສາມຫຼັງ. ພໍມັນມານພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ອື່ນເຊົ້ານີ້ ມັນມານສາມຫຼັງເຕັມຄຸ <laughs> ຫ້າຫຼັງນີ້ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າ ລະດັບສອງຄຸເນາະ ລະບາດ
หาแล้วเขาถือเขาคุ
ສອງຄຸ ຝົນກໍຕົກເລີຍ ປົດຕົກບໍ່ມີຢຸດບໍ່ມີເຊົາ ຕົກລົງມາ ເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາພໍ້ກັນມື້ອື່ນເຊົ້າເດີ ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວດອນແດ່ ໜາວໜາວ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າມື້ໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດຫ້ວຍເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາໄປຢາມກັນເລີຍເນາະ ໄປຊົມກັນພີ່ນ້ອງ ມັນຊິໝານຫຼືບໍ່ເນາະ ຄຸມານີ້ ຖືກສາມຫຼັງ ຊິບໍ່ເຕັມບໍ່ຄຸພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳກໍບົກພໍດີງາມເນາະພີ່ນ້ອງ <coughs> ພໍດີງາມຊັ້ນເດ້. ໃນຍາມຂອງບ່າວດອນກັບພີ່ນ້ອງ ຫຼັງໂຕໄທສຸດທ້າຍເນາະ ນີ້ແຫຼະຄັນນີ້ ເຈລົງມາຈາກເລິກມາຈາກ ໂອ້ ພໍດີເຫັນປາຍຕຸກພໍດີ ບໍ່ໄດ້ລົງ ບໍ່ໄດ້ລົງ.
ໂອ້ ໜາວເລີຍ ໂອ້ ບໍ່ໄຫວເລີຍ ການເຮົາກໍບໍ່
ໂອ້ ບໍ່ທັນ ຫຼັງແລກພີ່ນ້ອງ ອາດເປັນຫຼັງໜ້ອຍເນາະ ຫຼັງສຸດທ້າຍທີ່ໃສ່
ເຮຈັກ ເອົ້າ
ອີເຮຈັກ ເອີຍ
ເຮຈັກ ມາເດີ
ມານ ມານ
มันแก่มันหกอ่ะ
เยี่ยม โอ้ อึบ โอ้มีด
อืม
โอ้ประมาณเลยพี่น้องเอ้ยดังนี้ ไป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 
เป็นบางหลังก็คือเขาว่า
มันจะคักไปได้นะใช่บ่นี่
บอกนะ
มันจะคักในใจ
เป็นต้อง โอ้สมบูรณ์แรงของเขาเอาที่ว่าคำก็ยาวนะ เอาบอกกัน
เดี๋ยวไป หลุนโต จองลังหัวเนาะ เดี๋ยวยามของธรรมะก่อน ยามของธรรมะขึ้นไป เอาแบบ วางจากบาท อันนี้พอดีเลยเห็นตุ่ม
เอา
อึบ ประมาณ
มาเลยมาเลย
ว่าสิได้ จากบาท ไปวางน้ำซองลังอยู่ทั้งเทิงผู้ใดพี่น้องเอ้ย ซองลังใหญ่ทั้งเทิงผู้ใด ยังมีดินอยู่ คือสีโตหนึ่งนะ เออ
ก็มูอยู่ บ่เขาซ้ำเบอร์อะไรดอก
ค่าอีหรอก
ซ้ำแต่บ่ถือขนาดซ้ำ ก็บ่ซ้ำบ่ซ้ำนะ แต่ว่าสามผล สามสี่ผลมาจากครับเราเลย
แต่มีอยู่
โอ้ โอ้ เรื่องของเขาเรื่องสุขเนี่ยจ้าบอยู่ไฟเดียวกัน
เนี่ยมันยีเท่ให้เบิ่งพี่น้อง เอาเบิ่งตัวนี้พี่น้อง มันเอาแบบเครื่องตุ่มมั้ง
เขาดีเนาะ
แบบเครื่องมือนั่นเบิ่ง
ที่ฮะเขาใส่ มันหกขวดดี เขาต้องแลกเมืองหนังไป จะไปโบกเลย บอดใส่มันจะ
เสียงฟังเสียง ฟังเสียงกันสิหูหรอ
โอ้ลงถอดอ่อน โอ้ดิ
อันนี้ถอด
เสือมัน นี่ยน
<laughs>
โอ้เป็นไรโอ้
บ่คือบ่ได้เหมือน
ผักตะไคร้ก็มือ
ໃຊ່ກໍຜູ້ດຽວເນາະ. ພາຍຂຶ້ນເທິງໄປຢາມຂອງບ່າວດອນພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ໄປລຸ້ນສອງຫຼັງພຸ້ນເນາະ. ໝານໆ ສອງຫຼັງນີ້
ບໍ່ຖືກກໍພໍໄດ້
ເຄິ່ງຄູ່.
ອັນບໍ່ຖືກກໍພໍໄດ້ຫົວ
ບໍ່ຖືກກໍພໍໄດ້ຫົວເນາະ. ນີ້ ຫຼັງທີສອງເຮົາ ໃສ່ຢູ່ນີ້ເນາະ ຢູ່ໃນພຸ້ນເດີ. ໂອ້ ເຫັນຫຼັກຢູ່. ເອົາເບິ່ງ ບໍ່ມາອ່ານບໍ່ ນີ້ ແກະເຊືອກກ່ອນ ແກະເຊືອກກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ອອກໃໝ່ກ່ອນ. ບໍ່ມານນະບໍ່ ຫຼັງນີ້ ຫຼັງແລກກໍບໍ່ຖືກເລີຍ. ເຄິ່ງຕຸ້ມນະຈັກບາດນີ້. ບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄມ່ ໜ້ອຍດຽວ ແຕະໆໆໆ ໜ້ອຍດຽວ.
ບ້ານຂອງຂ້ອຍເນາະ.
ປະປະ ປະມານແລ້ວມື້ນີ້ <laughs> ປະມານແລ້ວ. ລຸ້ນຫຼັງສຸດທ້າຍພຸ້ນແຫຼະ. ເອີຍ ເບິ່ງ ມັນມີຈັກໂຕ. ໂອ້ຍ ສອງ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດໂຕ. ເອີ ເນາະ ກົດນີ້ເນາະ ເຈັດແປດໂຕ ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຸດສ່າວ່າຊິໄດ້ຈັກຄຸໜຶ່ງນີ້ ປະມານນີ້. ພີ່ນ້ອງ
ຍັງວ່າຢູ່ ເກົ່າໄດ
ຫຼັງສຸດທ້າຍ. ໂອ້ ແຮງຢູ່ເທິງພີ້.
ເຫັນຕຸກເລີຍບໍ່?
ເອີ ໂອ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເຫັນຕຸກແລ້ວ. ນ້ຳບົກໄວ້.
ພໍດີລະ.
มันลงให้มันเพิ่มเนาะ ปึ๊บ
บ่ถือเนาะ คือหนักแท้วะ หมูแดงเขาเต็ม
หมดแดงเอาไว้หมดแดงเนาะ มันเป็นยังหมดแดงเนาะ
วัดหน่อยหนึ่งเบิ่งกัน
ไม่ได้เจ้า
มันจักโต โอ้หมูแดงยังเหลือหลาย 2 4 6 7 8 โต
ปลามันขึ้นเมื่อแต่ได้เนาะ
ปะ
หาจะหนักเนาะมันอยู่ตรงมาเนาะ
บ่มีปลาเลยแทนมันขึ้นไปแต่มื้อนะ
แจ้งแค่มันถือหักแต่มันนี่มามันหัก แบบมันจังหวะน่ะปลาลงกลับขึ้นเลย
ไปพี่น้อง
ตอนนี้
ฮะ
ใช่ว่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเลย เหี้ยหาอยู่ใช้ก็บ่เห็นบาดนี้ ได้อยู่ประมาณ10ปลายซะมาปลาขะแยงนี่ ปรากฏ 3-4 โต ตัวมากเลย อีนี่พอดีนี่ต้มใส่หมูแดงเลย โอ้ปลาอันนี้ก็เข่าเฮ้ย นี่ดิ
โอ้
ปลาอันนี้ก็เข่า
ว่าไงวะ
นี่นะพี่น้องเอ้ย ว่ามื้อนี้ บ่ได้ ว่ามื้อน่ะบ่ได้มื้อนี้แฮงบ่ได้เท่ามื้อน่ะ
มาเอาใส่ตัวใส่เอามาพัดเลย
ฮะ
ทอดปลาย
บ่ถือพี่น้องเอ้ยหาตุ่มเมื่อ คอนเมื่อ นักตุ่มพอแห้งจ้ะ นั่นแหละมันบ่ถือเลยเมื่อยโลด เพื่อสิ ไหลหมูแดงเนาะ มันอยากหาเหยื่อหั่นแหละพบเจ็บบ่เจ็บ แต่ก็มันหายาก เพื่อสิได้เหยื่อเฮ้ย สิได้มื้อหนึ่ง บ่ถือก็เมื่อยไป นี่พี่น้องเอ้ยมาหอดเลือดแล้วเนาะ ได้10ปลายเช้านี่แหละพอดีแกงเช้าเนาะ แม่น้ำยิงเพิ่นสิ แกงบ่เฮ้ย
แกงใส่ ผักกะแยงอ่อน
แกงกินแกงส้มกินพี่น้องเอ้ยแกงใส่มะขามใส่ผักกะแยง กะมันบ่มาเนาะพี่น้องมื้อนี้
น้ำมันบ่ทันลงน้ำมันยังขึ้นอยู่
น้ำมันก็กำลังบกแน่น้ำมันขึ้นนะ ก็
มันก็เป็นช่วงมันคือกันหลาย
วิธีใช้ก็สิประมาณนี้หั้นแหละพี่น้องประมาณ ต้นคลิปหั้นแหละแบบนั้นหั้นแหละเนาะ วิธีใส่วิธีหยังแบบนั้นหั้นแหละ มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าเท่านั้นแหละเนาะแต่อะไร มันก็เป็นมื้อมันคือกันพี่น้องเอ้ย มื้อเข้ามื้อบ่มื้อมานมื้อบ่เป็นของธรรมดาอยู่แล้ว ก็ บ่ดอนก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ดอนแหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง แม่น้ำคิงเพิ่นกำลังตัดเงี่ยงและก็สิเฮ็ดแนวกินกินข้าวเช้านะพี่น้องเนาะ สบายดี
สบายดี